ตู้ลายรดน้ำสำหรับใส่คัมภีร์ทางพระศาสนามาแต่โบราณนี้ มีชื่อเรียกกันทั่วไปว่า ตู้พระไตรปิฎกหรือตู้พระธรรม ที่สร้างเป็นหีบพระธรรมสำหรับใส่หนังสือสวด และใส่หนังสือเทศน์ก็มีขนาดย่อมพอเหมาะแก่การเก็บรักษา เนื่องจากเป็นสิ่งของอุทิศไว้ในพระศาสนา จึงเป็นงานประณีตศิลป์ที่ช่างทำอย่างสุดฝีมือ โดยเฉพาะลวดลายซึ่งมีทั้งเรื่องจากคัมภีร์พระพุทธศาสนา และที่งามวิจิตรก็เป็นเรื่องวรรณคดีอิเหนา อุณรุตและรามเกียรติ์ เมื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหอพระสมุดวชิรญาณในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการรวบรวมนำมาเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัย ซึ่งกรมศิลปากรได้ดูแลรักษามรดกค่าล้ำไว้จนปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย